วันนี้จะพามา ดูนะครับของสะสมนะครับ ที่ผมได้ทำการเก็บสะสมมานะครับ ตั้งแต่เริ่มเข้าวงการนะครับ ที่จะ มาซื้อขายเหรียญนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะมาศึกษานะครับ รายละเอียดของ ของที่ผมสะสมนะครับผม นี่นะครับ เป็นของยิบย่อยนะครับผม ครับ อันนี้ก็ได้มาล่าสุดนะครับ เป็นแผงเหรียญกษาปณ์นะครับ ที่ออกโดยกรมธนารักษ์นะครับ ปี 2562 ครับผม <coughs> พร้อมกับตัวนี้เลยครับ ตลับแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนพ.ศ. 2561 ครับผม อันนี้ก็แผงเหรียญนะครับ แผงเหรียญปี 2546 นะครับ อันนี้ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แผงนี้จะมีตัวติดคือเหรียญ5 บาทนะครับ ที่จะเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญ5 บาทปี 46 ที่เป็นตัวติดลำดับ 2 นะครับ มันจะเป็นตัวติดลำดับ 2 ที่มีเกรดสูง ที่มีเกรดสูงเนื่องจากว่าเป็นบอใบไม้ หน้าบอใบไม้นะครับ ตรงนี้ครับ หน้าบอใบไม้นะครับ ภาพไม่ชัดนะครับ หน้าบอใบไม้ครับ ที่ผมเคยทำคลิปอะ หน้าบอใบไม้ หน้าบอใบไม้ตรงนี้ครับ จะไม่มีขีดนะครับผม <coughs> ซึ่งมักจะปรากฏอยู่ในบล็อกแผงเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ5 บาท ของรัชกาลที่ 9 นะครับ รุ่นสุดท้ายเราเนี่ยครับ ที่ใช้ในการหมุนเวียน เรียงพศเลยนะครับ ตั้งแต่พศ 2531 มาจนถึงพศ 2560 นะครับ ผมมีทุกพศครับ แต่ถ้าท่านสนใจก็สามารถ โทรมาสอบถามราคาได้ถ้าอยากสะสมนะครับ เป็นเหรียญที่ ผ่านใช้งานน้อยนะครับ สภาพใสเงาวิ่งเลยนะครับผมเหมาะแก่การสะสมมาก อันนี้ก็พวกเหรียญนะครับที่ผมได้มานะครับ ประมูลมา เหรียญพวกนี้จะมีความพิเศษนะครับ ก็ดูตรงนี้ครับผม ดูตรงเลข10นะครับ เนี่ยครับไส้ในนะครับจะเคลื่อนมาทับนะครับ ตรงนี้ ก็พลิกมาดูด้านหลังครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนะครับ นะครับ วงขอบนอกที่เป็นโลหะสีเงินนะครับ มันจะกินไส้ในที่เป็นสีเหลืองมาครับ ตรง บนพระเศียรของรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ขายนะครับ 990 บาทรวมส่งฟรีครับผม เหรียญนี้นะครับก็ขายครับเหรียญนี้ครับ มาดูเหรียญกาญจนาครับเหรียญกาญจนาแบบนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เรื่องในวาระครบ 60ขอไปครับ เป็นเหรียญวาระ <coughs> เนื่องจากในวาระ ครองราชย์ครบ 50 พรรษาของในหลวงนะครับรัชกาลที่ 9 ของเรา เหรียญนี้นะครับ ผลิตออกมาเยอะมาก ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับ นักสะสมตามหาแบบพระเศียรกลับ พระเศียรเอียง พระเศียรขวางนะครับ อันนี้เป็นพระเศียร นี่เป็นพระเศียรขวางนะครับพลิกมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ พระเศียรพระเจ้าอยู่หัวจะเอียงนะครับ ขวางมานะครับ ลงประมาณนี้ครับประมาณ 17นาฬิกาเนี่ยครับ17นาฬิกา30นาทีนะครับ แบบนี้มีราคารับซื้อนะครับ แบบนี้มีราคารับซื้อ เหรียญนี้ผมขายไว้ที่1,100นะครับ ตั้งไว้ที่1,199 บาท มาดูเหรียญตัวอย่างนี้ครับ อันนี้เหรียญที่ผมทำคลิปไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน อันนี้บล็อกผู้สั้นนะครับ จะมีบล็อกผู้สั้นและบล็อกผู้ยาวนะครับ นะครับ บล็อกสั้นและบล็อกผู้ยาวนะครับ ปี 2520นะครับ ผลิตหลายร้อยล้านเหรียญนะครับนี่ครับผลิต อันนี้เป็น 5 บาทเรือหงส์นะครับ ผ่านใช้นะครับ คนอายุประมาณ 30 ขึ้นไปนะครับ จะได้เห็นแน่ๆนอนนะครับเหรียญนี้ครับ แบบนี้ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ อันนี้เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็สมัย ตากับยายเราด้วยนะครับ ถึงจะได้เห็นครับ เหรียญสยามรัฐนะครับ เหรียญร7เนื้อเงินนะครับ เป็นแบบช้างทรงเครื่อง นะครับ ปี 2472 นะครับ ชนิดแบบ 50 สตางค์และชนิดแบบ 25 สตางค์นะครับ คู่นี้ผมขายที่ 3,000 บาทถ้วนนะครับ ซื้อมาในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ UNC นะครับ ปี 2541 และก็ปี 25 นะครับ อันนี้ ขอไปครับ ในถุงเนี้ยครับ เป็น เหรียญ10 บาทปี 2541 นะครับ ที่เป็น UNC คือไม่ผ่านใช้นะครับ พอดีคุยกันเมื่อคืนกับพี่ชายเขาจะมาเอาประมาณอีก 2 อาทิตย์นะครับเราต้องเก็บไว้ให้เขานะครับ ส่วนเหรียญนี้จะเหรียญครุฑครับผม เหรียญครุฑ2สีนะครับ10 บาทธนาคารไทยแห่งแรกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ5 บาทเรือหงส์นะครับ ก็เหรียญที่ผ่านใช้งานมานะครับ ถุงนี้จะมี4เหรียญ ผมขายที่150 บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมาเลยครับ อันปี 62 เนี่ยครับแผงเหรียญกษาปณ์ปี 62เนี่ยผมขายที่ 599 นะครับ แผงเหรียญปี 61 เนี่ยครับสีเหลืองนะครับ สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมขายที่400ขออภัยครับ ขายที่ 599 ครับผมเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ ปี 2541 ตัวติดนะครับ ตัวติดอันนี้เป็นสภาพผ่านใช้นะครับ คู่นี้ขาย 350 รวมส่งนะครับ มาดูครับของสะสมหมัดเด็ดของผม เนี่ยครับเป็นพวกเหรียญนะครับแผงเหรียญนะครับแผงเหรียญตัวติดนะครับ10 บาทปี 31นะครับผมเนี่ยครับ ที่เป็นตัวติดนะครับ แผงเหรียญข้างในก็จะมี 5 บาท 46นะครับบล็อกที่ไม่มีขีดนะครับ อันนี้เป็น 5 บาทนะครับ 46 เหมือนกันนะครับ ผมเก็บไว้ได้7-8เหรียญแล้วครับ เพราะ FC ส่งมาขาย อันนี้แผงเหรียญปี 40 นะครับ ฉบับครบชุดเลยนะครับ มีด้ายแดงมีเชือกมีอะไรที่ผมเคยทำคลิป ลงให้ทุกท่านได้ชมไปแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ5 บาทเรือหงส์ปี 30 นะครับผมสภาพไม่ผ่านใช้ครับ UNC ครับ ออกน้ำทองนะครับ สวยวิ่งเลยครับผม นี่ครับ อันนี้เป็น เหรียญ1 บาทนะครับ ช่อสั้นกับช่อยาว2คู่ขาย 2,400 ครับ ส่งฟรีครับ อันนี้เหรียญ2 บาท เหรียญ2 บาท ผมรับซื้อปี 2550 นะครับ สภาพ ผ่านใช้ก็รับซื้อเหรียญละ3 บาทถึง4 บาท อันนี้เป็นกาญจนาเหมือนเดิมครับ กาญจนาพระเศียรเอียงครับ พระเศียรเอียง ตัวนี้รู้สึกว่าเอียง 16 องศาครับ นะครับ จะเอียงแบบนี้ครับ 16 องศาก็ขายกันที่ 1,100 เหมือนกันครับผม อันนี้ 1,100 หรือ 1,200 ไม่รู้ผมไปดูต้องไปดูคลิป อันนี้5นะครับเรือหงส์ไม่ผ่านใช้นะครับ ขออภัยครับเสียงรถมอเตอร์ไซค์ครับ อันนี้5เรือหงส์ไม่ผ่านใช้นะครับ อันนี้ขาย150ต่อเหรียญนะครับ อันนี้ก็ เหรียญเกรดนะครับก็ที่ผมเคยทำคลิปให้ทุกท่านดูไปแล้วนะครับ เหรียญเกรดนะครับ เกรด อันนี้ขายที่ 1,500 นะครับ อันนี้เหรียญที่ผมสั่งมาใหม่นะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้งาน จะมีเหรียญ10 บาทปี 2534 2เหรียญ10 บาทปี 2544 2เหรียญ แล้วก็ เหรียญ5 บาทเรือหงส์ปี 2530 นะครับ อยู่3เหรียญนะครับ สภาพสวยวิ่งนะครับผม ส่วนเหรียญ10 บาท2สีทั่วไปนะครับ ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับ ผม ซื้อมานะครับในสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานที่เป็น UNC นะครับ เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีราคารับซื้อ นะครับ อันนี้ก็เหรียญ นะครับ อันนี้ก็เหรียญเสี้ยวนะครับเหรียญอัดนะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับ อายุกว่า100 ปีนะครับเนี่ย รอรูปรอ5ของเราครับ นะครับ อันนี้ก็เหรียญ50 สตางค์ครับผม50 สตางค์ปี 2500 ครับผม อายุก็ 50-60 ปีร่วมไปแล้วนะครับเนี่ยครับ50 ตังค์ มันจะมีชนิดที่เขาสะสมนะครับที่เป็นตัวหนาตัวบางอะไรของเขานี่เลยครับ หลังจากที่ผมได้ เข้ามาอยู่ในวงการนะครับ สะสมเริ่ม หาเริ่มสะสมมานะครับ ก็รู้สึกว่า ความรู้ที่ได้ก็ ถือว่าเทียบว่า ได้ว่าน้อยนะครับ แต่ก็ยังต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกว่านะครับ ที่อยู่วงการเนี้ย แก่นแท้คืออะไรกันแน่นะครับ นี่ของสะสมผมบางส่วนนะครับ ที่ยังไม่หมดในตู้อีกนะครับ อันนี้ซื้อมาแล้วก็ขายไปนะครับ ซื้อมาเพื่อทำคลิปแล้วก็ขายไป วันนี้ก็ น่าจะมีเข้าอยู่อีก2พัสดุ2กล่องนะครับผม <coughs> ก็คือวันนี้จะเข้ามาแผงเหรียญปี 2534 ที่ผม ประกาศรับซื้อจากในกลุ่มไปนะครับ ราคาพอฟังนะครับ ผมจะมาประกาศขายด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ กดติดตามนะครับ กดติดตามช่องผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ้าพัสดุถึงผมเมื่อไหร่ ผมก็จะเอามาเปิดแกะกล่องแล้วก็ ตั้งราคาขายนะครับ ให้ FC ทุกท่านได้ ซื้อขายกันนะครับ เหมือนเดิมครับก่อนจบคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับของผมผมลงคลิปวันเว้นวันหรือวันหรือทุกวันเลยนะครับ เพื่อทุกท่านได้อัปเดตข่าวสารนะครับของผมโดยตลอดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ